เก็บร่องยาแนวเต็มเปี้ยเลย มีระบบ อี วี Charger ให้ลูกค้าด้วยนะครับ สุขภัณฑ์ไฟฟ้าก็คือเวลาเดินเข้ามาเนี่ยฝามันก็จะขึ้นเอง น้ำหนักเยอะแข็งแรงสามารถต้านลมได้ดี ตอนกลางคืนเวลาเปิดไฟจะสวยมาก เดี๋ยวจะอินเสิร์ตรูปขึ้นให้ดูนะครับ ชุด rain shower เนี่ยมันมันดีมากเลย ทางบริษัทก็จะเก็บงานด้วยการปูกระเบื้อง มันก็จะมีความเรียบร้อยหน้าบ้าน take view ได้อย่างเต็มที่เลย พื้นนะครับ ทา roof seal แล้วก็กันซึมหลังคาเรียบร้อย รับสร้างบ้านปากช่องเขาใหญ่ Modern Field สวัสดีครับภูเขา Modern Field บ้านชั้นเดียวสไตล์โมเดิร์นทรงกล่อง สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องสันทนาการ และห้องโถงขนาดใหญ่ พื้นที่ใช้สอย สามร้อยเก้าสิบ ตารางเมตร ก่อสร้างอยู่ที่ตำบลโป่งตะลอง อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ได้ฟังก์ชันยังไง มารับชมกันครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่โซนแรกกันเลยนะครับ เป็นที่จอดรถ สอง คัน ความกว้างตรงนี้จะอยู่ที่ ห้าเมตรห้าสิบ ฝ้าที่ใช้ตรงนี้นะครับ จะเป็นภายนอกเป็นสมาร์ทบอร์ด เป็นไฟเบอร์ซีเมนต์ สามารถทนแดดทนฝนได้ไม่บวม และต่อแผ่นแบบสลับและเจียร่องตรงรอยต่อ ต่อสลับเหมือนเราก่ออิฐมวลเบาครับ ก็คือแผ่นแผ่นใหญ่แผ่นหนึ่งแล้วก็แผ่นต่อไปก็จะแบ่งครึ่งต่อสลับไปเรื่อยๆ เพื่อให้ฝ้ามีความสวยงามมากขึ้น มีระบบ อี วี Charger ให้ลูกค้าด้วยนะครับ ก็คือจะเป็นกล่องกันน้ำแบบนี้เลย เปิดเข้ามา เวลาเราซื้อเครื่องชาร์จรถไฟฟ้ามา ก็จะสามารถเชื่อมต่อใต้เบรกเกอร์ตัวนี้ได้เลย บริเวณผนังใกล้ๆทางเข้านะครับ ก็จะตกแต่งด้วยกระเบื้องขนาด สามสิบคูณหกสิบ เซน ผิวด้านกันลื่นนะครับ สีก็จะออกลายแบบนี้เลย สวยงาม ออกเทาๆหน่อย แล้วก็เก็บร่องยาแนวเต็มเปี้ยเลย ตามมาตรฐานของช่างบริษัทนะครับ เป็นช่างเฉพาะทางที่ปูกระเบื้องโดยตรง และบริเวณนี้ก็จะมีการเจีย สี่สิบห้า สวยงามเลย ฝั่งซ้ายมือของโรงรถนะครับ ก็จะมีระแนงบังตา ก็สามารถกันแดดแล้วก็เพิ่มความเป็นส่วนตัวได้ ตัวนี้จะเป็นเหล็กกล่องนะครับ แล้วก็พ่นสีดำเงา ก็จะเนียนๆสวยแบบนี้เลย และอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นไม้ระแนงคอนวูด ทาสีนะครับ โป๊เก็บหัวน็อตเนียนแบบนี้เลย สวยๆ ไม่เห็นรอยต่อนะครับ ทางเข้าหน้าบ้านนะครับ ก็จะมีความกว้างอยู่ที่ สาม เมตร และมีการตกแต่งจมูกบันไดเป็นอลูมิเนียมนะครับ ก็จะมีความแข็งแรงทนทานกว่าตัว พี วี ซี ทั่วไปนะครับ ฝ้าไม้เทียม ยี่ห้อ Infinity เช่นเดิม รุ่น พี ที เอ็น สี่ สีทีคนะครับ หรือภาษาไทยเรียกว่าสีสัก ตัวนี้เป็น Hybrid Series สามารถใช้ได้ทั้งภายนอกและภายในไม่บวม แต่มีข้อสังเกตอย่างหนึ่งก็คือ จะไม่สามารถโดนแดดได้โดยตรงนะครับ ถ้าเป็นชายคาแบบนี้สามารถใช้ได้ ไม่โดนแดดโดยตรง บริเวณทางซ้ายมือก่อนเข้าบ้านนะครับ ก็จะมีโถงทางเดินเล็กๆ เอาไว้เดินหรือว่านั่งห้อยขาชมวิวได้ ความกว้างจะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ เซนนะครับตรงนี้ และตกแต่งด้วยไม้คอนวูดหุ้มเสานะครับ ตัวข้อมุมของไม้นะครับ ตรงนี้ตรงมุมก็จะเป็นการเจียร์ สี่สิบห้า เข้า และโป๊เก็บสีก็จะเนียนแบบนี้เลย เดี๋ยวเรามาเริ่มเข้าในบ้านกันนะครับ ประตูหน้าบ้านจะเป็นอลูมิเนียมยี่ห้อยูไนเต็ดนะครับ สีลายไม้สัก ก็งานก็จะสวยๆแบบนี้เลย พร้อมระบบ digital door lock และเก็บรอยต่อระหว่างกระเบื้องกับอลูมิเนียมด้วยคิ้วนะครับ ก็จะสวยๆแบบนี้เลย digital door lock ก็ใส่รหัสเอานะครับ เข้าข้างในบ้านพอเข้ามาในบ้านนะครับ ก็จะเจอโฟเย่ก็คือโถงต้อนรับก่อน จะมีความสูงฝ้าเพดานอยู่ที่ประมาณ สี่ เมตร ก็จะทำให้ห้องดูโปร่งมากขึ้น ห้องแรกนะครับจะเป็นห้องครัว ก็จะมีเคาน์เตอร์ครัวเป็นตัว L และปูกระเบื้องจาก top เคาน์เตอร์ถึงฝ้าเพดานเลย กันเปื้อนนะครับ เวลาเราทำกับข้าวหรือว่าล้างจาน ก็จะสามารถเช็ดทำความสะอาดได้ง่าย เพราะว่าเป็นกระเบื้องผิวมัน รอยต่อกระเบื้องก็จะเนียนมากเลยนะครับ เป็นยาแนวสีขาว กระเบื้องก็สีขาวมันก็จะเนียนกันหมดเลย และ top ของเคาน์เตอร์ครัวนะครับ ก็จะเป็นหินแกรนิตสีดำนะครับ ก็จะมีสองชิ้น เพราะว่าแผ่นหนึ่งมันใหญ่มาก แผ่นแผ่นหนึ่งก็จะเท่านี้นะครับ ความยาวหนึ่งแผ่น อีกชิ้นหนึ่งก็จะอยู่ตรงนี้ รอยต่ออยู่ตรงนี้นะครับ เก็บเนียน และมียื่นจมูกออกมาจากเคาน์เตอร์หนึ่งเซนพร้อมกับเจียบัวลบ สวยงามแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มีหน้าบานของบุญถาวรนะครับ ต่อมาจะเป็นห้องซักรีดนะครับ ก็จะมีความกว้างอยู่ที่เมตรเจ็ดสิบ ก็จะสามารถใส่เครื่องซักผ้าสองเครื่องได้พอดี และมีตู้ไฟนะครับหนึ่งตู้อยู่ในห้องนี้เลยพร้อมกับช่อง service ข้างบน ต่อมาจะเป็นห้องน้ำรับแขกนะครับ ก็จะเป็นสุขภัณฑ์ไฟฟ้า ก็คือเวลาเดินเข้ามาเนี่ยฝามันก็จะขึ้นเอง แล้วเวลาเรา ใช้ก็จะเป็นรีโมทนะครับ นี่ครับก็คือกดปุ่ม มันก็จะทำงาน ทำความสะอาดตอนที่เราใช้สุขภัณฑ์นะครับ ความกว้างตรงนี้นะครับจะอยู่ที่ เมตรแปดสิบก็จะกว้างเลย ห้องน้ำก็จะดูไม่อึดอัด และมีช่องสบู่ ให้ฝั่งอันนี้นะครับ สองช่อง และเก็บรอยต่อกระเบื้องด้วยการเจียมุม สี่สิบห้า โดยช่างเฉพาะทางของบริษัท และมีฉากกั้นอาบเป็นกระจกเทมเปอร์ ยืดออกมา เจ็ดสิบ เซนสูง สอง เมตรนะครับ ก็จะเวลาอาบก็จะได้ไม่กระเด็น ส่วนต่อมานะครับก็จะเป็น ห้องนอนห้องเล็กของบ้านหลังนี้นะครับ อ่า ตรงนี้ ขนาดจะอยู่ที่ สามเมตรเจ็ดสิบ ความลึก สามเมตรห้าสิบ นะครับ ก็จะสามารถวาง ที่นอน ห้า ฟุตได้นะครับ แล้วก็มี สาม ฟุตวางคู่กันได้เลย ทางเดินบริเวณนี้นะครับ จะกว้างอยู่ที่เมตรยี่สิบ ก็จะพอดีเลย ความกว้างนะครับ เดินมาตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นห้องสันทนาการ ก็จะสามารถวางโต๊ะพูลหรือร้องคาราโอเกะในห้องนี้ได้เลย ฝ้าของห้องนี้นะครับ จะมีความสูงอยู่ที่ สาม เมตร ส่วนประตูจะสูงอยู่ที่ สองเมตรเก้าสิบ และมี ประตูหน้าต่างรอบด้านทั้ง สาม ด้าน ก็จะทำให้ โปร่งโล่งสบาย แล้วก็เห็นวิว ธรรมชาติได้อย่าง ดีเลยนะครับ สีที่ใช้ทั้งหมดทั้งภายนอกภายในของบ้านหลังนี้ จะเป็น ที โอ เอ Super Shield เกรด สิบห้า ปี เป็นชนิดเนียนนะครับ แล้วก็มี บัวกันเปื้อนพื้นเป็นไฟเบอร์ซีเมนต์ ทาสีเดียวกับผนังเลย ก็จะสวยงามแบบนี้ครับ ห้องสันทนาการนะครับ ก็จะสามารถ connect กับตัวระเบียงหน้าบ้าน และก็สระว่ายน้ำได้ ประตูนะครับที่ใช้ของบ้านหลังนี้ทั้งหมด เป็นอลูมิเนียม ชุดสีดำ ชุดพัฒนานะครับ เหมือนเดิมความหนา หนึ่งจุดสอง มิล ล็อกก็ ดึงขึ้น ปลดล็อกก็ดึงลงแบบนี้ นะครับ บานก็จะใหญ่มาก ก็จะสามารถ เปิดได้กว้างแบบนี้เลย เป็นอลูมิเนียมแบ่งสี่ แล้วก็เปิดที่คู่กลางนะครับ จะมีทั้งหมดสองบานตรงนี้กับตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเปิดได้ เช่นเดียวกัน ชุดพัฒนาก็จะมี น้ำหนักเยอะแข็งแรงสามารถต้านลมได้ดีกว่าชุดตลาดทั่วไปนะครับ อ่านี่ก็เวลาเราล็อกก็จะดึงขึ้น แบบนี้ครับ ขนาดห้องสันทนาการนะครับจะมีความกว้างกับความลึกอยู่ที่ห้าเมตรคูณห้าเมตรก็จะใหญ่ประมาณนี้เลยนะครับ กระเบื้องที่ใช้ทั้งหมดนะครับก็จะเป็น ผิวมัน เงาเงาสวยๆแบบนี้เลยสีเทา ก็จะทำให้ ทำความสะอาดง่ายผิวมันลื่นแบบนี้นะครับแล้วก็จะทำให้ห้องดูโปร่งมากขึ้นเพราะเป็นสีสีเทาอ่อน ต่อมาเป็นห้องโถงนะครับจะมีความกว้างอยู่ที่สี่เมตรแปดสิบและยาวไปถึงนู่นเป็นสิบเอ็ดเมตรเลยนะครับความสูงฝ้าก็จะอยู่ที่ สี่เมตรและเฉียงตามองศาหลังคามา พร้อมกับมี หลุมซ่อนไฟทั้งสองฝั่งตอนกลางคืนเวลาเปิดไฟจะสวยมากเดี๋ยวจะอินเสิร์ตรูปขึ้นให้ดูนะครับ ฝ้าที่ใช้ก็จะเป็นไม้เทียมเช่นเดียวกับข้างนอกเลยยี่ห้อ Infinity รุ่น พี ดี เอ็น สี่ สีทีคภาษาไทยเรียกว่าสีสักนะครับติดตั้งโดยช่างฝ้าเฉพาะทางของบริษัทเป็นบางใบ สลับกันไปเรื่อยๆก็จะไม่เห็นรอยต่อ และจะออกมาสวยแบบนี้เลยนะครับ ห้องโถง ก็จะมีเป็นอลูมิเนียม แบ่งสี่จำนวนสี่บานเลย ก็จะสามารถเปิดได้ทั้งหมดนะครับ ก็จะสามารถทำให้พักผ่อน รับลมได้อย่างสบาย นะครับ ประมาณนี้เลย ต่อมาจะเป็นปีกซ้ายของบ้านนะครับ ก็จะเป็นห้องนอนสองห้อง มีห้องนอนห้องเล็กหลังบ้านหนึ่งห้องนะครับ ความกว้างจะอยู่ที่สามเมตรยี่สิบแล้วก็ลึกอยู่ที่ห้าเมตรก็จะสามารถวางเตียงหกฟุตได้ แบบนี้เลยและยังมีพื้นที่ด้านข้างเหลืออยู่ นะครับ และมีห้องน้ำในตัวด้วยนะครับ เป็นสุขภัณฑ์แบบไฟฟ้าเช่นเดียวกัน และมีช่องสบู่อยู่บริเวณตรงนี้นะครับซ่อนอยู่ แล้วก็ชุด rain shower เนี่ยมันมันดีมากเลยเป็นของ Bath and Bath นะครับตัวนี้ลูกค้าเป็นคนเลือกผลิตภัณฑ์มาเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นก๊อกล้างพื้นนะครับ ต่อมาก็จะเป็นตัวที่ฉีด แล้วก็เป็น rain shower แล้วก็เป็นฝักบัวนะครับฝักบัวก็จะสามารถ ปรับ หัวได้ ส่วนตรงนี้เป็นวาล์วเปิดน้ำนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูอ่ะเราเปิดลงมาก่อน แล้วก็กดตัวแรกปุ๊บมันจะเป็นก๊อกเอาไว้ล้างพื้น ก็คือตัวนี้เหมือนมีหลายฟังก์ชันในชุดเดียวต่อมาก็จะเป็น ตัวที่ฉีดแบบนี้นะครับ แก้เบื่อได้เลย แล้วก็ต่อมาเป็น rain shower แบบนี้ ปึ๊บ ตัวนี้ก็จะเป็นของ ฝักบัวอาบน้ำก็คือมีหลายฟังก์ชันมากเลยในตัวเดียวแล้วก็เปลี่ยนหัวได้ด้วยอ่านี่ นะครับ ปึ๊บ และยังเป็นก๊อกผสมด้วยนะครับ กดลงสุดจะเป็นน้ำร้อน แล้วก็กดขึ้นไปก็จะเป็นน้ำเย็นนะครับ มาตรฐานของปลั๊กสุขภัณฑ์ในห้องน้ำนะครับของบริษัท จะเป็นหน้ากากแบบนี้เลย ก็จะสามารถเปิดจากข้างล่างได้แบบนี้นะครับอ่า แบบนี้เลย เวลาเราจะถอดปลั๊กก็ดึงได้ง่ายปิดไปอย่างนี้ ข้อดีของมันก็คือจะน้ำจะไม่สามารถกระเด็น เข้าไปที่ปลั๊กได้โดยตรงเลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นห้อง master นะครับ ห้องสุดท้ายของบ้านหลังนี้ละ ก็จะมีห้องน้ำในตัวเช่นเดียวกัน นะครับ แล้วก็จะมีช่อง อ่ะ อันนี้เป็นสุขภัณฑ์ไฟฟ้า มันก็จะเด้งขึ้นเอง จะมีช่องสบู่ด้วยกันอยู่สองที่นะครับ ก็จะเป็นลายไม้เหมือนกันทุกห้องเลย บริเวณอ่างล้างหน้านะครับ ด้านใต้ ทางบริษัทก็จะเก็บงานด้วยการปูกระเบื้อง มันก็จะมีความเรียบร้อย กว่าการที่เราฉาบปูนทิ้งไว้ทั่วไปนะครับ เป็น detail เล็กๆน้อยๆนะครับ ห้อง master นะครับ ก็จะมี walk-in closet ในตัวกว้างอยู่ที่เมตรแปดสิบนะครับ ลึกอยู่ที่ห้าเมตร ก็จะสามารถบิ้วตู้เสื้อผ้าในอนาคตได้เลย และมีบานตาย ด้วยหนึ่งบานทำให้ห้องดูสว่างมากขึ้นและโปร่งมากขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนนอน นะครับ กว้างเลย ห้า เมตรฝั่งนี้นะฮะ ฝั่งนี้ก็ลึก สี่ เมตร สามารถวางเตียง หก ฟุตได้สบายๆเลย พร้อมกับมีระเบียง ส่วนตัว หน้าบ้าน เทควิวได้อย่างเต็มที่เลย ทั้งซ้ายทั้งขวา เป็นทั้งวิวสระว่ายน้ำและก็วิวภูเขา เดี๋ยวเรามาดูมุมที่ connect กับห้องโถงนะครับ ก็คือเป็น มุมของสระว่ายน้ำ บริเวณนี้ก็ใช้ ฝ้าเป็นไม้เทียม เหมือนภายในเช่นกันนะครับ มีตกแต่งไม้เทียมนะครับ บริเวณผนังฝั่งด้านนี้ เป็น ไม้เทียมยี่ห้อคอนวูด รุ่น เอส หนึ่ง นะครับ สามารถทนแดดทนฝนได้เลย และทาสี ที โอ เอ Super Shield พร้อมกับเก็บหมุดหัวน็อตนะครับ โป๊เก็บหดหัวน็อตอย่างเนียนเลยตามนี้ บริเวณ ส่วนที่ยื่นออกมาสองฝั่งของบ้านนะครับ ก็จะมีชายคายื่นออกมาเล็กน้อยนะครับ ประมาณสัก ห้าสิบ เซน เป็นพื้นคอนกรีตนะครับ ข้างบนไม่มีฝ้า แต่ก็จะมีการ เซาะร่องเอาไว้กันน้ำ เวลาฝนตกน้ำก็จะไม่ย้อนเข้าข้างใต้นะครับ เพราะว่าติดร่องตัวนี้ บริเวณ terrace ห้องนอน ห้องนอนใหญ่นะครับ แล้วก็ ห้องสันทนาการ ในส่วนนี้นะครับ จะเป็นงานส่วนของงานเพิ่มเติมของลูกค้า ตั้งแต่ตรง terrace ฝั่งนี้ สระว่ายน้ำ การเรียงหิน ราวกันตก บันไดวนและดาดฟ้าจะเป็นส่วนเพิ่มเติมของลูกค้าทั้งหมดเลย สระว่ายน้ำนะครับ ก็จะเป็นทีมงาน partner ของทางบริษัท ก็จะมีความยาวอยู่ที่ แปด เมตร ความกว้างอยู่ที่ สามเมตรห้าสิบนะครับ ความลึกอยู่ที่เมตรยี่สิบ เป็น สระว่ายน้ำระบบเกลือ และมีน้ำล้นฝั่งเดียวนะครับ อยู่ฝั่งทางนี้ ก็ข้อดีของระบบน้ำล้นนะครับ ก็จะสามารถ เอาสิ่งสกปรกที่อยู่บนผิวน้ำของสระว่ายน้ำออกมาได้อย่างรวดเร็ว เพราะว่าน้ำมันจะค่อยๆล้นออกมาเรื่อยๆ ต่างจากระบบ skimmer นะครับ ที่ว่าถ้าเป็นระบบ skimmer เนี่ย ระดับน้ำจะต่ำกว่าขอบสระ ก็จะทำให้สิ่งสกปรกเนี่ยไหลออกมาข้างนอกได้ช้ากว่าระบบนี้ นะครับ และมีหัวจากุชชี่พ่นอยู่ สี่ จุดตรงนี้นะครับ พร้อมกับที่นั่ง ที่นั่งตรงนี้อาบน้ำได้เลย บันไดก็อยู่ฝั่งนี้เช่นเดียวกัน และมีที่ล้างตัวนะครับ อยู่บริเวณใกล้กับสระเลย ครับ เดี๋ยวผมพาไป บนดาดฟ้ากันนะครับ ดาดฟ้าก็จะเป็น บันไดวน เป็นเหล็กกลมตามนี้เลยนะครับ เป็นส่วนเพิ่มเติมจากทางลูกค้า แล้วก็เป็น ตัวพื้นเหยียบก็จะเป็น เหล็กตีนตะขาบนะครับ ก็จะสามารถกันลื่นได้อย่างดี แล้วก็แต่ลูกขั้นก็จะยื่นมาตาม ตามเสา ตามเสากลมนะครับ ยื่นออกมา ความกว้างจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งเมตรนะครับ อ่ะ ขึ้นมาได้เลย นี่ครับ ดาดฟ้าก็จะสามารถ ชมวิว ได้เลย ความกว้างอยู่ที่ ห้า เมตร แล้วก็ลึก ประมาณ สิบ กว่าเมตรได้เลยครับ และมีราวกันตก ให้ ความสูงจากเขือบรวมราวกันตกด้วยก็ประมาณ เก้าสิบ เซนนะครับ ก็จะสามารถชมวิว ได้อย่างดีเลย ตัวพื้นนะครับ ทารูฟซีล แล้วก็กันซึม หลังคาเรียบร้อยไม่รั่วซึมนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวบ้าน ชั้นเดียวทรงกล่องสไตล์โมเดิร์นนะครับ งบประมาณการก่อสร้างของบ้านหลังนี้นะครับ ไม่รวมงานเพิ่มเติมจะอยู่ที่ ห้าจุดหก ล้านบาท ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ถ้าท่านใดต้องการที่จะก่อสร้างบ้านกับทางบริษัท Modern Field นะครับ ผลงานสวยๆแบบนี้ สามารถติดต่อมาได้ที่ Facebook และ YouTube รับสร้างบ้านปากช่องเขาใหญ่ Modern Field หรือเบอร์ ศูนย์ เก้า สอง เก้า หก เก้า หก ห้า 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 ฝากผลงานการก่อสร้างของบริษัท Modern Field ด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ